พี่เต๋อ
อะไร
อย่าบอกนะว่า
ไม่ได้
อ้าว
เขาเองเขาเอง
มีข่าวดีเหรอวันนี้
ใหม่บอกมีข่าวดี
ไม่ได้ไม่ได้
ออกซิงเกิลใหม่
มีข่าวดีมีข่าวดีมาประกาศ
อ้าวพี่เต๋อวางแผนว่าเราคุกเข่าขอแต่งงานเขายังไงบ้าง
เออ
อันนี้เริ่มอะไรยังยังยัง
เอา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 เริ่มเริ่มจากนี้ก่อนเคลียร์ก่อนแหวนอันนี้คือยังไงฮะ
วันนี้ของของน้องเขา
อ๋อ
แต่เม็ดมันใหญ่มากเลยนะพี่เต๋อหนักใจมาถ้าอนาคตมันจะต้องใหญ่กว่านี้
เหงื่อตกเลยอ่ะ
อันนี้คือที่ใหม่ซื้อให้ตัวเองตอน
เหงื่อแตก ซื้อให้ตัวเอง
ซื้อเองค่ะ
ช็อต feel
ไม่สวย
อ๋อ
มาก
เท่าไหร่ซื้อให้
เป็นเป็นการบอกว่า
คือการซื้อเพชรให้ตัวเองไม่ค่อยสวยค่ะมันต้องมีคนซื้อให้
เออ
เป็นการบอกว่าอยากได้แบบ
ไม่ ประเด็น
คนซื้อให้ต้องใหญ่กว่านี้ปะ
ประเด็น ประเด็นคือซื้อให้ตัวเองซะใหญ่เชียว
เออ
แล้วเราก็เหงื่อแตก
ไม่เขาอาจจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานให้เราไง
หรือว่าเราลองซื้อเล็กๆให้เขาจะได้รู้สึกแบบว่าเซอร์ไพรส์กว่าเดิม
คนเซอร์ไพรส์ได้เป็นผมถ้าเป็นอย่างนั้น
เออ
อ่า
ทำไม
ไม่
น่าจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์
แต่ถือว่าพี่เต๋อก็ได้ reference แล้วนะว่าน้องเขาชอบแบบแนวแนวนี้วิบวับแบบนี้
อ่าครับ อยู่ๆก็เสยผมซะอย่างนั้น
เออ
แป๊บนึงผมมันไม่มาแล้วก็มือมากับผมตลอด
เออ
อ่าเป็นไงบ้างทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจออกงานคู่กันหลังจากที่ไม่ค่อยได้เห็น
ก็
หนูเราไม่ได้ออกงานคู่มานานมาก
เออไม่ได้ไม่ได้ออกงาน
ใช
แล้วค่ะ
คู่
่
ตั้งแต่
นานมาก
ยังไงนะ
โควิด โควิดแล้วก็อะไรแบบหลายๆอย่างเลยอะไม่ได้ออกเลยเนาะ
นาน หลายปีครับ
เออไม่ทรงตัวไม่อยู่อ่ะลูกหรือยังไง
มือทำไมมือต้องจับอย่างนั้นนะ
ยังไง
เขา
ยกขึ้นมา
ไม่มีแรงยืนเลย
ก่อนหน้านี้เขาบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ต้องต้องมีคนคอยพยุง
เขาต้องต้องพิงนิดนึงต้องจับไว้หน่อยครับ
เออ
ค่ะ
จริงๆมีมีงานคู่ติดต่อมาเยอะ
พี่ว่าไงหนูก็ตามนั้นละค่ะ
อะไรครับ
จริงๆมีงานคู่ติดต่อ
ก็ก็มีบ้างครับแต่ว่าจริงๆแล้วแต่ต่างคนจะมีงานด้วยกันเยอะมากครับก็จะหาจังหวะที่แบบตรงกันก็หนึ่งก็คือยากแล้วแล้วก็
เออ
สองก็คือ เออก็คือยากอะกลับไปข้อแรก
อ่ะแล้วพี่เต๋อ
แต่เขาเป็นคู่ที่ออกงาน
อันไหนๆสองละสามเลยละกันนะสามมีสาม
แล้วพี่เต๋อหายไปไหนมา
อืม
หายไปไหนมา
ในช่วงเวลาที่ไม่ได้ออกงาน
อ๋อก่อนหน้านี้ไปเข้าห้องน้ำมาครับ
ไม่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 ไปถึงหายจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
คือที่หายไปเมื่อกี้
ผมมี
ไปถ่ายเปรี้ยวปาก
อะค่ะ
เออ
อยู่
ก็คือไปหายเข้าน้ำ
<laughs> คือผม ช่วงนี้มีงานทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าอยู่บ้างครับก็คือไปถ่ายก็จะเป็นช่วงที่ทั้งอาทิตย์ก็จะไม่ค่อยว่างเลยครับ
ก็เขาเขียนบทให้หนูไง
ไป ใช่ครับไปหลายๆเดือน
อ่า
ต้องเขียนบทให้หนูเล่นไง
เขียนบทด้วยครับ
อีกแล้วเหรอมันมือชกเขาอีกแล้วเหรอ
ครับ
มัดมือมาเลยเขียนบทให้หนูเล่นไง
มัดมัดไปแล้วมัดไว้แน่นเลย
เอออันนี้ก็คือเป็นสาเหตุทำให้คู่เราไม่ค่อยได้รับงานคู่กันเยอะเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วเออคนจ้างก็ไม่ไม่จ้างมาด้วยค่ะ
ครับ <laughs>
ค่ะ สั้นๆเลยคือถ้ามีจ้างก็รับ
ถ้ามีถ้ามีก็รับรับ
ก็รับอ่า
ใช่ค่ะรับรับค่ะอาจจะไม่ได้มีเราอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาลงรูปคู่บ่อยเขาอาจจะไม่รู้ว่าเรายังคบกันอยู่
ครับ รับแล้ว ครับ
จริงๆมันมีคนถามมะ
ฮะ
เพราะน้องใหม่ชอบไปทะเลคนเดียวนึกว่าเออไปพักใจ
อืม
ครับ
ไม่ได้ไปคนเดียวนะ
บางทีผมก็ไปด้วยแหละครับแต่ผมก็รับหน้าที่เป็นตากล้องไป
อ่าแต่เราเป็นคนถ่ายให้ทุกช็อตเลยรูปเลิก
เขาค่อยๆพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆนะ
อืม
แรกๆก็คือถ่ายไม่ได้เลยจนเขาท้ออะครับเราก็เลยแบบเหมือนแบบเอ้ยไม่ได้เราต้องทำให้ได้
อืม อืมอืม
มันเป็นสิ่งที่ต้องทำให้เขามีความสุขให้ได้
นี
อ่ะไม่งั้นไม่งั้น
่
เป้าหมาย
ถ่ายยังไงให้เขาสวยเรามีมุมไหมว่ามุมเนี้ยใหม่ดาวิกา
เขาสวยทุกมุมนะจริงๆแล้วอะ
ซึ่ง อืม
เออ
มันอยู่ที่ผมเองแหละบางทีผมถ่ายสั่นมั่งเบลอมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
คือเขาแบบกดไปมั่วๆยังไงก็สวยหมดเลย
ก็สวยหมดทุกมุมอะเนาะอะไรที่เป็น
เออแปลก
กดไปกดไปมั่วๆ
เขา
กดแบบเอออุ้ยสวยเออสวยอ่ะลั่นสวยสวยหมด
ก็สวย เขาพูดอย่างนี้เพราะว่าเขาจะรีบไปทำอย่างอื่นไม่ไม่อยากถ่ายรูปให้แล้ว
อ๋อ อยู่แล้ว
ในในสมัย ว่าความสัมพันธ์ระหว่างแบบ เวลาแฟนไปเที่ยวต่างแบบไปเที่ยวไหนเงี้ยผู้ชายจะรับหน้าที่เป็นตากล้อง
อ่า
ใช่เป็นอย่างนี้เยอะ
แล้วผู้หญิงจะแบบขอหน่อยได้ไหมยังไม่ได้
แก้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงนั้นหน่อยเออ
ยังไม่ได้แก้หน่อย ผู้ชายจะมีความแบบ
แชร์แชร์แชร์รัวๆไป
อ่า
ใช่ประมาณนั้น
ต้องได้สักอัน
อ่ะ
ก็ก็เป็นคู่หนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
แล้วยังใหม่กี่ช็อตกี่กี่รูป
อ่ะแล้วใหม่คอมเมนต์เรื่องการฝีมือการถ่ายพี่เต๋อเป็นยังไง
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเป็นเป็นคนอันนี้ต้องให้เครดิตมากๆเพราะว่าตั้ง เขาไปซื้อกล้องมาใหม่เลยเพื่อที่จะถ่ายใหม่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่แบบ
โอ้
ครับ
ไม่เคยถ่ายรูปเลยอะค่ะ
แล้วพอพี่
แล้ว
ต่อ
แล้วพอพี่เต๋อพอซื้อกล้องมาก็ยังถ่ายไม่ได้อยู่ดีค่ะ
<laughs> เหมือนจะดีแล้วนะ
ครับ
แต่ก็พยายามความพยายามปุ๊บมันก็ชนะใจเราไปแล้วไง
อ่าโอเค
แล้วพอพี่เต๋อบอกว่าสวยสวยสวยน้องใหม่ว่าไงคะหยุดเลยไหมลูก
สวยได้อีก
เออ
กี่รูปกี่รูปครั้งแรกกี่รูป
สวยได้ ไม่อยากพูดเลยค่ะ
โอ้โหเกินเกินสองร้อยอ่ะ
เขาลงกี่รูป
แล้วเขาเขาลงรูปเดียว
ไม่กล้าพูด
ถ่ายประมาณสองร้อยเขาเขาหลับตาปือไปแล้วประมาณร้อยห้าสิบ
เออ
ซึ่งนี่คือเรื่องจริงด้วยนะ
เออ
อ่า
เขาจะเข้าตาปือตาแบบ
ไม่เรา snap ไวไปหรือเปล่าพี่เต๋อ
จังหวะ ใช่ผมความผิดผมผมกด กดจังหวะไม่ดี
ไม่รู้ทำไมถ่ายรูปร้อยรูปเก้าสิบเก้ารูปคือหลับตา
เออ เออเออ
ใช่
มีคนเป็นปะวะ
เคยเคยทะเลาะกันเรื่องนี้ไหมกับการถ่ายรูปแล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจน้องใหม่สักทีอย่างเงี้ย
โอ้โห
แรกๆมีนะแรกๆงอนๆกันแรก
เออ
นั่งมองวันอาทิตย์ตกคนเดียวเลยอะ
หรอ
ๆคือมันเป็น มันกดดันมากเพราะ
ไม่ เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไม่มีเก็บไว้งานหน้า
ครับผม
ได้แล้วเขาเขียนแล้วเต้นโชว์หัวขึ้นแล้วพาดหัวเรียบร้อย
อ่ะมีมีงานหน้าแล้วเหรอพี่ก้าว
ยังยังไม่มี
ยังยัง
แสดงว่าพี่เต๋อเองก็ท้อใจในช่วงแรก
เพื่อมีในอนาคต
อะไรนะครับ
ท้อใจเหมือนกันในช่วงแรกว่าแบบไม่ได้
วิคนนี้ดราม่าเลยอย่าไปดราม่าอย่าดราม่า
มันยากนะ
อย่าไปดราม่า
รู้เลยนะคะว่าคู่เราเนี่ยใครบงการเนี่ย
จริงๆ
อ่ะพี่เต๋อถามถามถึงอนาคตเรากลัวหรือเราเกรง
<laughs> รู้ได้ไงอ่ะ ครับ ทั้งไม่กลัวและไม่เกรงครับแต่ว่าผมทำด้วยความรัก
เออ
แต่เราเกรงอยู่นะตอนเนี้ย
ผมทำด้วยความรักครับ
เออทำด้วยความละเออ
แต่เท้าจิกอยู่นะ
อย่างช่วงเวลาที่เขามีดราม่าที่ผ่านมาพี่เต๋อให้กำลังใจยังไงบ้าง
ครับ ก็ผมก็จะเป็นกำลังใจให้ก็คือเหมือนว่าเวลาเขามีอะไรเขาก็จะปรึกษาแต่แต่โดยหลักๆแล้วผมก็จะเป็นคนรับฟังมากกว่าเขาก็จะแบบเหมือนแบบมีอะไรเขาก็จะระบายเหมือนแบบบางครั้งเขาก็ไม่รู้จะไปพูดไปเล่ากับใครครับก็ได้แค่คนในครอบครัวพี่ก้าวแล้วก็ผมอะไรเงี้ยทุกคนก็จะอยู่แบบเหมือนอยู่รอบๆตัวเขาอย่างเงี้ย
ค่ะพี่เต๋อเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆ
พี่เต๋อเองก็จะ ส่งดอกไม้ส่งลูกโป่งให้ตลอดใช่ไหม
ก็ส่งส่งให้บ่อยครับแรกๆจะส่งเวลาทำอะไรผิดผมนะ <laughs> ดอกไม้เนี่ยแต่หลังๆก็เออเป็นเป็นโอกาสบางทีที่เขารู้สึกอ่อนแออะไรเงี้ยเขากลับมาก็เจอดอกไม้เขาก็เขาก็จะ
เออ
happy boost อารมณ์เขาขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็เลยจะพยายาม
อืมอย่าง อย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาดราม่ามันเยอะเขามีร้องไห้ให้เราเห็นไหมหรือว่ายังไง
ฝั่งนี้ก็ดราม่าเลยฝั่งนี้ entertain หน่อยสิ
ฮะ
entertain
ให้
ก็
หน่อย
ฝั่งนู้น
ไม่ไม่
มีบ้าง
จัดการฝั่งนี้
ไม่ฝั่ง
อ๋อ
entertain
นู้นนะเขาอยู่หัวหิน
อ๋ออ๋อ
เออ
อยู่ฝั่งเนี้ยคือกลับมาแล้วอะ
อ๋ออ๋อ
เออเออ
ฝั่งนู้นยังเป็นเรื่องถ่ายรูปอยู่
ยังไม่จบเพราะถ่ายรูปเก่ง
ยังไม่จบไม่จบ
อ่าจริงๆเขามีร้องไห้เราไหมพี่เต๋อ
เขาเขาก็มีนะครับก็มีช่วงเวลาที่เขาอ่อนแอแต่เขาจะไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอให้แบบให้คนอื่นเห็นเลยเขาจะพยายามเก็บ คือเขาไม่อยากจะให้คนอื่นรู้สึก down ไปกับเขาอะครับเขาก็จะแบบว่าเก็บมาคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าบางครั้งเวลาเขาอยู่คนเดียวหรืออยู่กับคนที่เขาแบบ
อ่า
สนิทสนิทเขาก็จะมีบ้าง
เขาเขาเคยเห็นน้องแบบเวอร์ชันโมโหไหมเต๋อน้องเวอร์ชันแบบฉุนเฉียว
โมโหเราเหรอ
ไม่หรอ
เออเคยเห็นไหม
อุ้ยน้องไม่ได้ entertain ด้วย
เห็นไหมเห็นไหม
<laughs> เอาเราเอายังไงอะบีบไม่ถูกอะเนี่ย
เหมือน มันจะลากเข้ามาสู่เรื่องของผมยังไงก็ไม่รู้
เออ
เออเคยเห็นไหมแบบมุมเวลาแบบน้องเจอกระแสเลยแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาอึดอัดหรืออะไรเงี้ย
ไม่ใช่เขาก็ เขาไม่ค่อยโมโหนะครับเขาจะไปเวแบบเหมือนแบบ
อืม
ทำไม
เออรู้สึกว่าเออทำไมรู้สึกเสียใจอะไร
ทำไม ทำไมทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเกิด
ใช่ใช่
อืม
ขึ้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น feel แบบนั้น
ครับ
อ่า
มากกว่าแล้วก็จะถามจะคุยตลอดอะไรเงี้ยแต่จะไม่แบบ
เออ
โกรธเขวี้ยงของอะไรเงี้ยไม่มีค่ะแต่จะเป็นแบบ
เออ เออ
feel คือส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดในชีวิตสิ่งแรกที่ใหม่จะโทษเลยคือใหม่จะโทษตัวเอง
เจ้าเจ้าเบี้ยของคือละคร
อืม
ใหม่จะไม่ค่อยโทษคนนั้นโทษคนนี้อะไรเงี้ยใหม่จะโทษตัวเองก่อนแล้วก็เหมือน
อ๋อ
อืม
มันก็เลยแย่ไงคะเพราะว่าเราเราก็จะ
อืม
pressure ตัวเองหนักมากๆแล้วก็ขอแค่มีที่ระบายว่าแบบว่ามีความเครียดอะไรใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไม่ดี
เออ คนรับฟัง
อืม
เรื่องดีเราก็ระบายให้เขาฟังแล้วก็แบบคุยพูดคุยกับเขาอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ได้มีแค่เรื่องดราม่าอย่างเดียว
อ่า เออ เออ <laughs> แต่
ใช่
อย่าง
พอน้องใหม่โพสต์อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันก็เลยกลายเป็นข่าวข่าวเรื่องความสัมพันธ์คู่เราอะไรอย่างเงี้ยจนเป็นเรื่องเป็นราว
งานเข้าพี่เต๋องานเข้า
อ๋อหมดใจ
งาน
พี่เต๋อเยอะ
เหรอ
เข้า
เหมือนกัน
หมดใจ
อืม
ผมคือผมไม่รู้เรื่องเลยผมฮะ
เออ
ผมมีเพื่อนมาถามว่าเฮ้ยง้อยังฮะ
<laughs>
ง้ออะไรผมก็งงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนหลังก็ก็ดูว่าอ๋อโอเคแต่ว่ามันเป็นเรื่องเรื่องในด้านอื่น
เออ เออ
แล้วตอนน้องน้องโพสต์เต๋อก็ถามน้องใช่ไหมคะว่าเกิดอะไร
ไม่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูโพสอะไรค่ะเขาไม่เล่น
เออ
ครับตอน
ไอจีมาเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
<laughs> คือผมก็ผมก็ไม่ได้ดูไม่ได้ไม่ค่อยได้ตามโซเชียลมากไงครับแล้วพอ
เออ เออ
ไม่รู้เลยค่ะว่าหนูโพสอะไร
เออพอคนถามผมก็เลยงงๆนิดนึง
ไม่เข้าไอจีกูหรือเปล่า
เออ
เข้าไอจีเป็นหรือเปล่า
โหเก่งอะ
เข้าไอจีเป็นเป็นไอจีก็กด
ไม่รู้ เอาจริงนะถ้าหนูโพสไปสองเดือนอย่างเงี้ยพี่เต๋อก็คงยังไม่รู้หรอกค่ะว่าหนูโพสอะไร
เออ หรอเออคือเราไม่ได้ตามโซเชียลน้องแบบคอยดูว่าน้องเคลื่อนไหวอะไรยังไงอย่างงี้ใช่ไหม
โนพี่เต๋อเขาเขาอยู่ในโลกความเป็นจริงอะเขาไม่ค่อยอยู่ในโซเชียลเท่าไหร่
เออผมไม่ค่อยได้เข้า
เออ
ซึ่งหนูว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะเพราะเหมือนแบบหนูก็อยากทำได้แบบพี่มั่งเหมือนกันที่แบบ
เออ เออ
ที่แบบว่าแบบครับ
เออ
ที่แบบแบบเออไม่ต้องแบบเสพโซเชียลเยอะดูเยอะอะไรเงี้ยแล้วผลสุดท้ายมันมัน
อ่า
toxic แล้วมันเครียดอย่างเงี้ยแต่อย่าง
อืม
เออ
เงี้ยพี่เขา happy เขามีความสุขมากแล้วเขาก็แบบไม่ต้องเสพอะไรเยอะอย่างเงี้ยดูในสิ่งที่ตัวเองชอบดูดู
อืมอืม
ครับ
บ้าดูอะไรไปอะไรเงี้ย
ดูบาสเอาเวลาไปฝึกถ่ายรูป
เออให้น้องเขาดีกว่ายังไม่จบกับถ่ายรูปนะ
ใช่ครับก็ฝึกฝึกต้องมือวางยังไง
แสดงเหมือนเรื่องถ่ายรูปมันจะเป็นปมปมในใจเรา
อันนี้อันนี้หนักมากอันนี้พยายาม
หนักเลย
พยายามสู้กับมันมาหลายปี
เรามีอะไรอยากจะบอกไหมล่ะบอกกับนางแบบของเราว่า
จากใจผู้ชาย
เออ
หลังจากนี้ไปยังไงบ้าง
จ้างช่างภาพเพิ่ม
เออ
อาจจะดีกว่า
เออ
อาจจะอาจจะเหมาะกว่า
แก้ปัญหากับคู่เหมือนคู่อื่นไหมเขาว่าจ้างช่างภาพให้แฟนไปเลยจบ
อุ้ยอันนี้ก็ดีนะคะพี่เต๋ออันนี้ดี
เออจริงๆผมว่าอันนั้นก็อาจจะดีแต่
อืม
มากนะคะ
เออเนาะ
เออ
จ้างเลยค่ะ
ตัดปัญหาเนาะ
ใช่ใช้เงินแก้ไขปัญหา
อาจจะอาจจะดีอาจจะดีกว่าอาจจะดีกว่า
ดีค่ะดีค่ะขอบคุณ
เออ
จะเก็บไว้พิจารณาครับ
มากค่ะ
เปิดทางให้เหรอ
ขอบคุณมากเปิดทางให้หนู
จะรับไว้พิจารณา
โอนมา
หึ
พี่เป็นช่างภาพเหรอคะ
ไม่โอนโอนค่าชง อ่ะหมดยัง
อันนี้ก็คือมีข่าวจะสรุปว่าจะประกาศข่าวดีเลยว่าจะยังไง
เออข่าวดีเมื่อกี้ที่น้องใหม่
ประกาศอะไรนะครับ
สยบไงสยบทวิตเตอร์ที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเรา
บอก
คุกเข่าเร็ว moment เนี้ยแหละ
เลิกกัน
เออ
นี่ไง
ไม่
ชอบ
ไม่
กล้องกล้อง
ครับ
ไม่
เยอะ
ชอบการกระซิบเลย
เราเป็นผู้หญิงเราให้เขาพูดเอง
วันนี้พี่เต๋อออกงานเราพูดมาหลายรอบแล้วพี่เต๋อต้องพูดบ้าง
เออ
อ่ะ
อ่าโอเคผมจะพูดแล้ว
อ่
พูดเลย
เออ
า
พูดเลยชี้
มีคำถามค่ะมีคำถาม
นักข่าวถามว่าเราจะ
คำถาม
คือ
แต่งงานกับข่าวดีอะไรอย่างนี้
แต่งเมื่อไหร่
โอ้โหเป็นนักข่าว
ผมจะจะมีข่าวดีเมื่อไหร่
อ่า
ติดตามที่ดาวิกา Channel นะครับ
ว้าย
เข้าไปครับเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ดาวิกา Channel
อ่ะแม่เชียร์นะแม่แม่แม่ดูหัวเขาปรบมือโอเคแล้วนะ
เข้าไปดูครับ
อย่างนี้ดาวิกาต้องสวยทุกวันไหมถ้าพี่เต๋อจะมาโปรยขนาดนี้
เขาสวยทุกวันอยู่แล้ว
โอ้ย
จริงๆ
พวกวะ
พี่เต๋อกระเป๋ากระเป๋าตุงๆใส่อะไรมาไหมฮะกระเป๋าสูท
พวก
ไม่มีไม่มีอะไร
ตุงๆอ๋อไม่มีเลยเหรอ
พูดเลยคะ
แห้งเลย
กะ กะกะให้เอาแหวนมา
อาใหม่รู้สึกไงบ้างเราต้องสวยทุกวันไหมถ้ามันจะต้องมี moment นั้นเกิดขึ้น เราต้องคิดเผื่อไว้ไหม
โหหนูต้องสวยหลายปีเลยนะคะถ้าอย่างนั้นนะ
โห
หนูต้องเป็นปีเลยนะสวยทุกวันไม่ไหวอ่ะ
คือ พี่เต๋อเขากล่าวว่าให้เราตั้งหลักไม่ได้หรือเปล่า
โอ้โห
แบบ feel แบบว่ามาเซอร์ไพรส์ไงเขาต้องให้เราไม่รู้ตัว
บอกก่อนได้ไหมอ่ะ
เออเขาไม่
เอออ่ะ
บอกก่อนใช่อ๋อเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์พี่
อ่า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  โอ้ย
ไม่เห็นนะ
ก็เล่นเองก็กดดันเลยเมื่อกี้เหวอจริงเหรอ
เอามาตรการใหม่
นาวิกา
ร้องไห้เลยไม่คิดว่าเพื่อนเพื่อนจะมาอยู่เยอะ
ไม่ใช่
สักขีพยานเยอะ
ยังครับยัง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 ครับยัง
เยอะมากเลยอ่ะ
ใกล้ยังใกล้ยังพี่เต๋อ
ไปเรื่อยๆก่อนครับตอนนี้ไปเรื่อยๆก่อน
หมายถึงว่า
<laughs> หมายถึงว่า
ให้เราถามไปเรื่อยๆก่อน
ตอนนี้ก็ทำงานทำอะไรไปก่อนครับเรื่อย
อ่า
ยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้
ๆยังยังยังไม่ได้แบบรีบมากครับ
แต่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน part ของความพร้อมไหมฮะสำหรับเรา ในวัยนี้ช่วงนี้
ก็จริงๆถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ก็ค่อนข้างมีความพร้อมแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายังมีอะไรที่อยากทำกันอยู่ทั้ง
อ่า
ไปเลยร้านต้นร้านไหนพร้อมนะร้านไหนใครแบบเอามาพูดกัน
คู่ครับ ค่อยๆแยบก่อน
ค่อยๆแย้มค่อยๆแย้มโอเค
โอเค
โอเคค่ะ
<laughs>